เงินโค้งสุดท้ายในเดือนกุมภาพันธ์ 2568 นี้ ตรงกับวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 คุณพ่อคุณแม่ในกลุ่มผู้สูงอายุรับเงินสดได้ทุกคนหรือไม่สูงสุดอยู่ที่ 1,000 บาท รวมไปถึงคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดง คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านสำหรับพี่น้องประชาชนใน2กลุ่มนี้ในการรับสิทธิ์นะคะ ในส่วนของทางภาครัฐค่ะ ก็จะมีการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้ แบบพร้อมเพย์ที่ผูกด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนเป็นเงินสด สูงสุดต่อรายนะคะ อยู่ที่ 800 บาทด้วยเช่นกัน 2 กลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินมาแน่นอนพร้อมกัน 28 กุมภาพันธ์ 2568 นี้โค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะ นันจะพาคุณผู้ชมไปติดตามอัปเดตข้อมูลข่าวสารกันในช่องเลย หากคุณผู้ชมท่านไหนที่เข้ามาร่วมรับชมนะคะ อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับทางช่อง อัปเดตข้อมูลข่าวสารกันเลยค่ะสวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนทั่วประเทศ ร่วมแสดงความยินดีกับคุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับเงินหมื่นเป็นเงินสดโอนตรงเข้าบัญชีให้ในเฟสที่ 2สำหรับคนที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินพร้อมเพื่อนกลายเป็นกลุ่มตกหล่นโอนเงินไม่สำเร็จค่ะ เพราะฉะนั้นผู้สูงอายุที่มีอายุ 60 ปีขึ้นไป รอบที่ยังไม่ได้รับการโอนเงินนะคะ ให้ท่านไปดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์ด้วยเลขบัตรประจำตัวประชาชนให้แล้วเสร็จนะคะ ภายในวันที่ 25 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ และดำเนินการผูกบัญชีพร้อมเพย์เสร็จแล้วก็จะได้รับสิทธิ์ในการจ่ายเงินโอนตรงเข้าบัญชีให้เลยค่ะ ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ถือว่าเป็นรอบแรกรอบเก็บตกในการจ่ายเงินครั้งแรกนะคะสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มผู้สูงอายุที่ได้รับสิทธิ์ผ่านโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจดิจิทัลวอลเล็ต 10,000 บาทในเฟสที่ 2 แล้วก็ตรวจสอบแล้วว่าท่านผ่านเกณฑ์ในการรับสิทธิ์แล้วก็ผ่านสิทธิสถานะผ่านแอปพลิเคชันทางรัฐด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะ หากใครผูกบัญชีพร้อมเพย์ล่าช้าก็จะได้รับสิทธิ์อีก 2 รอบ ก็คือครั้งที่ 2 ตรงกับวันที่ 28 มีนาคม 2568 แล้วก็ครั้งที่ 3 ตรงกับวันที่ 28 เมษายน 2568 หากไม่ไปดำเนินการยุติการจ่ายเงินอดรับเงิน 10,000 บาทเป็นเงินสด เพราะฉะนั้นมีลูกบอกลูกมีหลานบอกหลานดำเนินการให้เรียบร้อยนะคะสำหรับกลุ่มผู้สูงอายุในกลุ่มนี้ค่ะ นอกจากนี้ค่ะในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ 2568 นี้ด้วยเช่นกัน วงเงินที่จะได้รับสิทธิ์อยู่ที่ 800 บาท แล้วก็มีการอนุมัติออกมาแล้วจากบอร์ดประกันสังคมอยู่ที่ 1,000 บาท รอในส่วนของการจ่ายเงินรอบเก็บตก แต่วันที่ 28 กุมภาพันธ์นี้นะคะ คุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดง คุณพ่อคุณแม่ทุกๆท่านนะคะ ที่อยู่ในส่วนของกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 เงินสงเคราะห์บุตรจะได้รับอยู่ที่ 800 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ในวันที่ 28 กุมภาพันธ์ค่ะ ส่วนการอนุมัติเพิ่มนะคะในการจ่ายเงินสงเคราะห์บุตรเป็น 1,000 บาท รอในส่วนของรอบเก็บตกคาดว่าเดือนเมษายนจะจ่ายเงินให้กับพี่น้องประชาชนได้โอนตรงเข้าบัญชีผูกบัญชีพร้อมเพย์ได้เลขบัตรประจำตัวประชาชนในกลุ่มผู้ประกันตนมาตรา 33 และมาตรา 39 นั่นเองค่ะ เอาละค่ะ 2 กลุ่มนี้กางกระเป๋ารอการโอนเงินโค้งสุดท้ายจริงๆนะคะ 28 กุมภาพันธ์ 2568 ในการรับการโอนเงินอัปเดตตารางการจ่ายเงินในเดือนมีนาคมค่ะ 6 วันทำการมีการจ่ายเงินอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาติดตามค่ะเริ่มกันในวันที่ 1 มีนาคม 2568 ผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือว่าบัตรคนจนวงเงินรูดซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคส่วนลดค่าการหุงต้มโดยสารประจำทางนะคะค่าน้ำค่าไฟยังคงได้รับสิทธิ์เหมือนเดิมตามมาด้วยวันที่ 10 มีนาคม 2568 เยียวยากลุ่มเปราะบางค่ะคุณผู้ชมเบี้ยยังชีพผู้สูงอายุเบี้ยผู้พิการเงินอุดหนุนเด็กแรกเกิดโอนตรงเข้าบัญชีให้เหมือนเดิมนะคะแล้วก็ในส่วนของวันที่ 14 มีนาคมเลื่อนจ่ายเงินให้เร็วขึ้นสำหรับพี่น้องประชาชนในกลุ่มอสมและอสสทั่วประเทศอย่าลืมส่งรายงานสมาร์ทอสมนะคะของเดือนกุมภาพันธ์ 2568 รับเงินต่อคนต่อรายอยู่ที่ 2,000 บาทเป็นค่าป่วยการส่วนรายการหักขึ้นอยู่กับหน่วยงานต้นสังกัดค่ะตามมาด้วยวันที่ 20 มีนาคมนี้เงินเพิ่มเบี้ยผู้พิการสำหรับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐ 200 บาทโอนตรงเข้าบัญชีให้ค่ะแล้วก็วันที่ 28 มีนาคมนี้เป็นเงินในโครงการกระตุ้นเศรษฐกิจสำหรับเฟส 2 กลุ่มผู้สูงอายุที่ยังคงไม่ได้รับการโอนเงินรอบเก็บตกครั้งที่ 2 โอนในวันที่ 28 มีนาคม 2568 นี้ด้วยเช่นกันโค้งสุดท้ายในการจ่ายเงินค่ะ 31 มีนาคมค่ะสำหรับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ป้ายแดงในกลุ่มผู้ประกันตนเงินสงเคราะห์บุตรโอนตรงเข้าบัญชีให้นะคะมีการอนุมัติเคาะแล้วอยู่ที่ 1,000 บาทตรงกับวันที่ 31 มีนาคม 2568 นี้ยินดีด้วยนะคะนี่คือตารางการจ่ายเงินในเดือนมีนาคมที่นำมาฝากใครอยู่ในกลุ่มไหนบ้างร่วมแสดงความคิดเห็นเข้ามาในช่องได้
คนไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยกี่โมงฮะ
คนไม่มีสมาร์ทโฟนอยู่ในกระบวนการที่ กำลังจะพิจารณาเรื่องเงื่อนไข
อืม
ว่าจะให้เปิด1ช่วงไหน
อืม
2ใช้เงื่อนไขอะไรในการวัดคนไม่มีสมาร์ทโฟนโอเคคนไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จะมีการเปิดให้ลงทะเบียน
อืม
นะครับการเปิดให้ลงทะเบียนก็จะผ่านไปที่ธนาคารเฉพาะกิจของรัฐ จะผ่านไปที่ทางไปรษณีย์อะไรต่างๆอันนี้อยู่ในกระบวนการนะครับยังไม่
อืม
finalize เรากำลังดูเรื่องของเงื่อนไขอะไรต่างๆนะครับต้องพิจารณากันในรูปแบบคณะกรรมการมีการลงทะเบียนประชาชนก็สามารถลงไปเดินลงไปที่สถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐธอสธอสธกส
อ่า ครับ
ออมสิน
อืมอืม
นะฮะแล้วก็รวมถึงไปรษณีย์ต่างๆเนี่ยลงไปก็จะมีเจ้าหน้าที่ช่วยลงทะเบียนให้
ครับ
ก็จะต้องมีการเช็ค ข้อมูลการไม่มีสมาร์ทโฟน
อืม
จริง นะครับซึ่งก็จะเช็คไปที่เรื่องของการใช้ Data ว่าย้อนหลังกี่เดือน
อืม
ไม่เกินเท่านี้เมกะไบต์
อืม
นะครับก็ถ้าสมมุติท่านไปลงทะเบียนและท่านก็ไม่ได้ตามบัญชีชื่อของท่านไม่ได้มีการใช้
อืม
Data เกินผมเข้าใจว่าตัวเลขจะเป็น500เมกในรอบ3 เดือนนะครับย้อนหลังนะฮะ
อืม อืม อืม
ก็ถ้าสมมติไม่ได้มีการใช้ Data เกินตรงนี้ก็จะถือว่าท่านไม่มีสมาร์ทโฟนนะครับเพราะฉะนั้นท่านก็จะได้สิทธิ์ในการที่เป็นกลุ่มไม่มีสมาร์ทโฟน
และถ้าเข้าเกณฑ์ปุ๊บก็จะได้เป็นเงินสดถูกไหม
มีแนวโน้มสูงครับ
ถามคุณเผ่าภูมิตรงๆมันมีคนจำนวนไม่น้อยจริงๆมีสมาร์ทโฟนแต่ตอนให้ลงทะเบียนรอบแรกเกิดความไม่มั่นใจ
ครับ
อืม
จ่ายจริงหรือเปล่าบางคนบอกอย่าไปลงนะอย่างนั้นอย่างนี้เผลอไม่ได้ไปลงไง
อืมก็เลยไม่ได้ลง ค่ะ
มีโอกาสไหมอ่ะ
ตามเงื่อนไขครับก็เราเปิดให้ลงทะเบียนในช่วงเวลานั้นเรามีการประชาสัมพันธ์เรามีการ พูดถึงเรื่องข้อดีของโครงการนะครับในการช่วยกันกระตุ้นเศรษฐกิจอะไรต่างๆก็มีการพูดชัดเจนประชาสัมพันธ์ชัดเจนกำหนดกรอบเวลาชัดเจนก็ผมคิดว่าการบริหารประเทศในภาพใหญ่ก็ทุกคนเป็นไปตามเงื่อนไขทุกคนเป็นไปตาม สิ่งที่ได้ประกาศผมว่าเหมาะสมกว่านะครับ
คลิปนี้นันลาไปก่อน สวัสดีค่ะ